ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด่านเกมครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมเพิ่งมาเข้าโหมด Toilet เพราะว่าเราไปเล่น Blox Fruits มาหลายวันนะฮะ โดยที่เราไม่ได้เข้าโหมด Toilet เลยนะครับ ตัวละครผมหายกันท่านผู้ชมครับ คือมันไม่ได้หายแค่ตัว สอง ตัวนะครับ คือตัวแดงผมหายหมดเลยฮะ ตัวเชฟทีวีแมน ตัวทีวีแมนร่างใหม่ผมหายหมดเลยครับ มันเหลืออยู่แค่เนี้ย สรุปก็คือผมโดนแฮ็กใช่ไหม รหัสหลักผมโดนใช่ไหม บอกเลยว่าเข้ามาแล้วเห็นแบบนี้นะฮะ ท้อเลยครับ เฮ้อ แล้วผมจะลงเก็บกล่องไก่ยังไงวะเนี่ย โอเค ไม่ซีเรียสครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นห้องธรรมดาดู และเราไปขอตัวกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูซิว่าจะมีใครใจดีให้เราหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครใจดีให้นะฮะ ผมจะลองจัดตัวละครผมใหม่และลงไปเล่นดูซิว่าผมจะผ่านด่านไก่หรือเปล่า โอเคปะเดี๋ยวคลิปนี้เราไปตามหาคนดีกัน ไปกันครับ มีใครใจดีให้ตัวผมหน่อยครับ ผมโดนตืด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 ของหายหมดเลย เออ มีคนใจดีไหมมีไหมคนใจดี มีหรือเปล่า เอฟ ซี เอฟ ซี เออ เอฟ ซี แหละ เอฟ ซี ต้องใจดีกับผมแล้วนะฮะ มีไหมมีคนใจดีไหมโอ้โหมีคนให้มาว่ะเอ้ยรับเลย ได้มาหนึ่งขอบคุณครับเฮ้ยให้จริงว่ะได้มาแล้วนะฮะ มามามาผมจะได้ตีใหม่ละ โอ้โอ้ โอเค ตัวเขียวทั้งนั้นเอาก็เอาวะเออเอาก็เอาโอ้โหลกคังแม่อย่างน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะโดนแฮ็กนะฮะ เราก็ยังมีน้องๆ เอฟ ซี ผู้ใจดีครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโหขอบคุณครับน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเลย โอ้ขอบคุณครับมาอีกแล้วโหขอบคุณครับโอ้โหน้ำตาไหลเลยน้ำตาลูกผู้ชายไหลพาก เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ใจดีของผมโอ้โหขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยสำหรับของที่โดนแฮ็กไปนะฮะไม่เป็นไรครับเราหาซื้อใหม่ได้ครับแต่สิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้นะฮะคือน้ำใจของ เอฟ ซี ครับและตอนนี้นะฮะผมได้ของจาก เอฟ ซี มาผมต้องจัดทัพใหม่นะฮะเพื่อจะไปลงด่านไก่ดูซิว่าผมจะสามารถผ่านด่านไก่ได้หรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวเราจัดทัพกันเอ่อไอตัวนี้ต้องเอานะฮะอ่าตัวนี้ต้องจัดนะครับผมไก่ต้องมานะครับตัวเงินต้องมาตัวกันสตันต้องมาโอเคครบเราจัดทัพครบแล้วนะฮะมีแต่ตัว
Okay.
damage เยอะๆทั้งนั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาจัดกันและดูซิว่าเราจะผ่านด่านไก่หรือเปล่าไปดูกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวฟที่ สี่สิบห้า แล้วนะฮะผมวางตัวละครจนครบหมดทุกตัวแล้วก็คือวางจนไม่สามารถวางได้แล้วนะฮะและก็อัพเต็มหมดทุกตัวแล้วครับมาดูซิว่าเราจะผ่านไปถึงด่านที่ ห้าสิบ หรือเปล่าคือตอนนี้ผมใช้ตัวละครที่น้องๆให้มาหมดเลยนะฮะอือหือดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับมาดูกัน ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย โอ้เสียวว่ะกลัวแพ้ชิบหายเลยท่านผู้ชม ต้องไหวแหละนะฮะตัวละครที่ เอฟ ซี อุตส่าห์ให้มาไม่มีทางที่จะทำให้เราแพ้อยู่แล้วดูเลือดสิเลือดลดเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ตายทุกตัวเลยฮะผมวางตัวกันสตันอัพเต็มสองตัวนะเพื่อกันไม่ให้มันหลับนะฮะคือต่อให้เราวางตัวโหดแค่ไหนแต่ถ้าหลับไปเนี่ยก็คือจบฮะเพราะงั้นแล้วกันสตันสำคัญที่สุดนะครับมาบอสบอสแตกแตกไปแตกแตกเออเอาให้มันตายให้มันตายให้มันตายมันตาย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 ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย โอ้โหรอดมาขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมต้องย้ายแล้วต้องย้ายต้องย้าย ขาย แล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้อัพปั๊บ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 นี่ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกขายแล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ อย่าให้มันรอดไปได้ โอเคสวย โอเคสวย โอเคเยี่ยม ดีมาก ดีมาก อ้าวโอ้โหเกือบไปแล้ว ไม่ยอมหรอกเว้ยไม่ยอมให้ตายหรอกตัวละครที่น้องๆอุตส่าห์ให้มานะฮะผมจะไม่ยอมให้มันแพ้เด็ดขาดเราต้องบริหารให้ได้ เดี๋ยวขายตัวกันสตันตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วเราก็จะเอามาวางตรงนี้ อ่าเพื่อกันไอ้พวกนี้ด้วยไม่ให้หลับนะครับอ่าเอาดิ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ตัวกากนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยมีการวางแผนที่ดีนะฮะยังไงเราก็ต้องผ่านได้อยู่แล้วครับ ว้าว เฮ้ยได้แหละต้องผ่านแหละอีกแค่สามเวฟอ่ะถ้าไม่ผ่านนี่ผมงอนเลยนะกินเวลาไปสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะฮะไม่ผ่านนี่มีแบบมีงอนน่ะ เออเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ตายไปซะรีบตายไปรีบตายสิโอ้ เลือดเยอะเลือดเยอะต้องเข้าใจเขาเลือดเยอะแหม่ เอาล่ะตอนนี้สี่สิบแปดแล้วสี่สิบแปดแล้ว ไหวชิวไหวชิว นี่คือเพื่อกล่องไก่กล่องเดียวเลยนะท่านผู้ชมครับเพื่อกล่องไก่กล่องเดียวเลย ไหวแหละไหวแหละดีหน่อยที่ตัวหัวกล้องเนี่ยมันอัพเต็มได้นะฮะมันใช้เงินนิดเดียวนะครับก็เลยสามารถอัพเต็มได้แล้วก็ damage เยอะด้วยนะนะครับก็เลยง่ายหน่อยเป็นตัวทองอีกตัวหนึ่งที่ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับเอาวะผ่านแหละ ผ่านแน่ๆ ฆ่ามันเลยฆ่ามันให้มันตาย สวย โอเค โหเงินเหลือลงไม่ได้แล้วอ่ะอืมอยากลงอีกนะแต่เงินมันเหลือ <laughs> มันลงไม่ได้แล้วอ่ะมาโอ้โหรอบนี้มีแต่บอสโผล่มาเลยฮะเอาเลยหัวโกโปฆ่ามันลูกจัดมันลูก อุ้ยผ่านป่าวะเนี่ยสี่สิบเก้าแล้วนะสี่สิบเก้าแล้วต้องผ่านแหละโอ้โหหลับโอ้โหหลับไม่เคยกลัวมาเยอะกลัวแค่หลับนี่แหละโอ้โหหลับโอ้โหหลับยาวท่านผู้ชมครับไอตัวเลื่อยมาแล้ว โอ้โหโดนทำให้หลับทั้งนั้นเลยอ่ะ ต้องผ่านเว้ยต้องผ่านต้องผ่าน ต้องผ่านต้องผ่านโอ้โห stun แล้ว stun อีกต้องผ่านเว้ยต้องผ่านโอ้ยตัวทำให้หลับมันเยอะนะฮะโอ้ยนี่ก็ยิงจรวดให้เราหลับอย่างเดียวเลย โอ้ถ้าไม่ผ่านนี่คือผมเฟลเลยนะต้องผ่านแหละ อุ้ยแต่มันหลายตัวว่ะผมว่าต้องขายละ ขายแล้วก็ไว้ตรงนี้ อัพ ขาย แล้วก็ ไว้ตรงนี้ วางไม่ได้ อัพ โอ้ไม่จริงนะ ไม่จริง โอ้ไม่ โอ้สี่สิบเก้าแล้ว ใครมันบังอาจมาแฮกรหัสกูวะเนี่ยอย่าให้รู้นะตามถึงบ้านแม่งเลยโอ้ท่านผู้ชมครับผมไม่ผ่านครับผมอุตส่าห์ไปถึงนั่นแล้วอ่ะโถ่เอ้ยมีกล่องไก่อยู่สองกล่องเปิดนี่เผื่อได้เชฟเออเปิด เออซ้ำกันนะ เออไม่มีตัวดีอ่ะลงไม่ผ่านนะ โอ้ quest ก็ไม่เสร็จสักอันเลยอ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไม่ผ่านนะสวัสดีครับ